โอเคครับผม สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วครับผมกับเกม Genshin Impact นะฮะ วันนี้จะเป็นการรีวิวทางด้าน Kuki Shinobu นะครับผมในการใส่ Artifact สี Ocean นะฮะ ซึ่งไม่รู้คนอื่นเขาใส่กันยังไงครับผมอาจจะมีแยกไปเป็นสี merit 2 merit หรือเป็น2 heal ก็คือถ้าพูดง่ายๆให้เข้าใจคือก็ใส่เป็นเซตเลือด เซตเลือดครับผมหรือจะใส่เป็นเซต1เลือด1 heal นะครับผมอะไรแบบเนี้ย ใส่ผสมกันได้นะฮะ ซึ่งแต่ละเซตจะดีต่างกันไปนะครับผม แล้วแต่คนเลือกใช้นะฮะ แต่ผมเลือกใช้ Ocean เพราะว่าจะได้ damage เสริมขึ้นมาเล็กน้อยครับผม โอเค เราข้ามนั้นไปนะฮะ เราก็มาดูที่ status ของผมเลย ผมปั้นชินบุมาที่เลเวล 80 นะครับผม status ต่างๆ ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ เลือกพลังชีวิตผมอยู่ที่ 29,000แล้วผมเกือบ 30,000 นะฮะ ก็อาจจะน้อยกว่า การใส่ merit อยู่ประมาณ เล็กน้อยครับผมอาจจะประมาณสัก4 3 4 พันมั้งประมาณนั้นนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าแล้วแต่คนนะฮะ status แต่ละคนก็ต่างกันATK อยู่ที่1,600ครับเผื่อ1,700นะฮะ ป้องกันที่ 840จำนวนไทยที่ 16%นะครับผม แล้วก็อัตรา cri อยู่ที่ 35%ความแรง cri ที่ 109%ครับผม โบนัสรักษาที่ 50%ส่วนฟื้นฟูธาตุเนี่ย 109ครับผม พูดง่ายคือผมได้มาแค่ 9%จาก artifact ที่มีอยู่นะ <laughs> แต่ก็ไม่มีปัญหานะ ส่วนมากผมไม่ได้เอาน้องมากด ulti แล้วผมแต่ ulti น้องก็มาบ่อยนะฮะ เพราะว่าผมใส่เป็น อาเมโนมะคาเกอุชินะครับผมเป็นดาบ แฟชั่นเอสมานะฮะ ก็คือไม่แฟชั่นเขาเก่งครับผมดาบนี้ ผมใส่ที่ขัด4นะจริงๆขัด5ได้นะ แต่ผม ยังไม่ไปเก็บหินนะฮะก่อนเดี๋ยวจะขัด5ให้น้องไปเลยน้องถือไว้นะผมเพราะไม่มีคนใช้แล้วนะเพราะอายโตะผมเนี่ยก็ใช้ทางด้าน Black Sword ไป นะฮะ artifact สีน้ำสี heal ของผม สี Ocean ฮะเดี๋ยวให้ดู status คร่าวๆครับผม หนึ่งสองสาม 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 หนึ่งสองสามโอเค ประมาณนี้ครับผมก็ให้เวลาดูเล็กน้อยครับผมใครดูไม่ทันก็กด stop เอานะฮะ ก็ให้ดูประมาณนี้อ่ะโอเคครับผม กลุ่มดาวเราปลดที่C2 นะฮะ เราจะไม่พูดเกิน C ของเรานะครับผม ซึ่งมาพูดถึง C2 ที่เรามีณปัจจุบันดีกว่า ส่วนอื่นที่ผมไม่พูดถึงนะฮะ เรารีวิวแค่เฉพาะตัวที่ผมใช้นะผม นี้ปลดที่ C1 ครับผมเพิ่มระยะเวลา ulti เพิ่มอีก 50%นะครับผม เมื่อเรากด ulti ครับผม มันทำการแทงลงพื้นเนาะ แทงลงพื้นเป็นแบบเหมือนมีโซ่วิ่งมาจากพื้นนะฮะ แต่เมื่อเราปลด C1 จะทำการแซงผมขึ้นอีก 50%นะครับผม ซึ่ง และเวลามันก็โอเคนะฮะ มันเป็น skill AOE นะครับผม คือแทงลงพื้นอ่ะ มันคือรอบตัวเลย อารมณ์เหมือน skill ulti จงลี่นะฮะ มันก็รอบตัวเลยนะฮะ แบบมันก็กิน damage มันเล็กน้อยครับผม damage ไม่สูงครับผม แต่หลายฮิตเฉยๆ เราเข้าใจนะครับผม จะไปดูแต่ว่าทุกตัวจะเป็น support ต้องแรงต้องแรงต้องแรงเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะ ต้องเข้าใจนะว่าน้องเป็นตัว off-field เนาะ เก่งเรื่อง heal เก่งเรื่องแปะธาตุครับผม ความถี่ในการแปะอะไรเงี้ย แต่ไม่เก่งเรื่อง damage ครับผม โอเคครับผมมาดูที่ C2 ที่ผมมีนะฮะเพิ่มระยะเวลาของskill E เพิ่มขึ้นอีก3วินะครับผม skill E นะฮะ อันนี้เพิ่ม ulti เพิ่มเวลา ulti 50%อันนี้เพิ่ม skill อีก3วินะฮะ แล้วก็มาดูที่พรสวรรค์ครับผม พรสวรรค์ up เป็น688นะฮะเรามาดูที่ skill E แล้วครับผม skill E ก็ตาม นี่นะฮะก็สร้างความเสียหาย 121% ของ damage นะครับผม ผมไม่ได้เขียนผมว่าน่าจะเป็นจาก damage นะแล้วก็บวกเพิ่มอีก 4.8 ของ HP ครับผมสูงสุดบวก ของ บวก 4.8 ของ HP สูงสุดของเรานะฮะแล้วก็เพิ่มอีก 542 หน่วยนะครับผม แล้วก็ความเสียหายของ Grassling of Sanctification ครับผมอันนี้ก็คือ จังหวะที่แส้มันกระพือออกไปข้างนอกนะฮะกระพือนะฮะก็ทำ damage 40% ครับผม 40% ของ HP หรือ 40% ของ ATK นี่ไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้ก็ต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้เขียนบอกไว้ชัดเจนนะฮะแต่น่าจะไม่ได้บอกว่า HP น่าจะเป็นของ damage เรานะฮะ น่าจะใช่นะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่เรากด skill จะกิน HP ไปที่ 30% ของเรานะฮะ ก็ ต่อให้เราจะกดยังไงก็ช่างครับผมมันจะไม่มีทางลดเลือดเราไปต่ำกว่า 20% ครับผมพูดง่ายคือเรา deny ตัวเองไม่ได้ฮะ get ไหม deny ก็คือเหมือนเราฆ่าตัวตายไม่ได้จาก skill นี้นะครับผมคือกดให้ตายกด100ทีมันก็ไม่ลดไปต่ำกว่า 20% ของ HP เราอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาชิโนบุไปฆ่าตัวตายนะครับผมโอเค แล้วก็เรามาดูที่ ระยะเวลาต่อเนื่องครับผมซึ่งปกติมันอยู่ที่12วินะฮะแต่ เมื่อเราปลดที่ C2 ครับผมเราจะเพิ่มเวลาเพิ่มอีก3วิเป็น15วิครับผม cooldown ก็คือ15วิก็คือ skill จะมาชนกันพอดี skill จะมาชนกันพอดีนะก็คือหมดปั๊บเปลี่ยนมาใช้ชิโนบุกดได้ทันทีเลยใช้ตลอดใช้ all time ครับผมซึ่ง ความดีตรงนี้คือถ้าเกิดเราใส่4มิลลิลิตรเนี่ยมันจะส่งผลได้โคตรดีเลยครับผม ส่วน4มิลลิลิตรเนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเวลามันกดแล้วมันมี skill แบบในแนวโล่แสดงผลอยู่เนี่ย มันทำให้เพิ่มความเสียหายกับ monster ที่โดนนะครับผมก็ลงมันเสาจงลี่กระพือออกนะฮะเคยทำให้พวกที่โดน นำแสงที่กระพือของจงลี่ออกไอโดนใช่โดนนำแสงกระพือของจงลี่แหละได้รับความเสียหายมากขึ้น 20% นะผมถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะ แล้วก็มาที่ ulti ครับผมคิดเป็นความเสียหายจาก 5.8 ของ HP สูงสุดนะครับผมแล้วก็ความเสียหายรวมอยู่ที่ 40% นะครับผมแล้วก็มี 69% 69% คืออะไร ถ้า HP ของ ชิโนบุต่ำกว่า 50% ครับผมจะสร้าง damage จาก 40% กลายเป็น 69% นะฮะซึ่งพูดเหมือนเยอะใช่ไหมแต่ตัวน้องก็ต้องเข้าใจนะฮะตัวน้องไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ก็ที เป็นวงกว้างนะครับผมซึ่งเอาไป combo นี่มันมากส่วนตัวผมเล่นชิโนบุนี่ชอบสุดๆเลยนะฮะ แล้วก็ระยะเวลาก็จะเพิ่มขึ้นจาก2มีเป็น 3.5 นะครับผมถ้าเลือดต่ำกว่า 50% เนาะอันนี้ แล้วก็มาดูที่ passive ครับผม Breaking Free นะครับผมเนี่ยในตอนที่พลังชีวิต Kuki Shinobu ไม่เกิน 50% บนรักษาจะขึ้นอีก 15% นะครับผมนี่ฮิวแรงขึ้นนะฮะเลือดต่ำก็จริงๆตัวน้องเป็นตัวที่จะ low ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ ใครเล่นจะรู้เลยครับผมว่าตัวน้องแทบไม่ได้หิวนะตัวน้องจะเหลือเลือดอยู่แค่ 20% อย่างที่ผมพูดนั่นแหละ ก็เราไปเล่นไปกดน้องแล้วก็สับตัวไปตัวอื่น พอเราจะหมดแล้วกลับกดกลับไปกดน้องมาใหม่อย่างเงี้ยน้องก็แทบจะไม่ได้รับฮิวจาก skill ตัวเองเลยอะไรเงี้ย ซึ่ง ไอ้ passive นี่แหละได้ใช้แน่นอนครับผมไม่ต้องกลัวแต่จังหวะที่ทุกคน เปลี่ยนตัวหรือสวิตช์ตัวออกมาทำการกด skill นะระวังนิดหนึ่งครับผม one hit เดี้ยงฮะ โอเคครับผมHeart of ใน Heart Repose นะครับผม Heart Repose จะได้รับโบนัสดังต่อไปนี้นะผม ขึ้นกับความชำนาญธาตุของชิโนบุนะฮะ ยิ่งความชำนาญธาตุชำนาญธาตุของชิโนบุเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งแสดงผลกับพวกนี้ยิ่งสูงมากครับผมปริมาณรักษาขึ้น 75% ของชำนาญธาตุครับผมสมมติเรามี100ชำนาญธาตุปริมาณรักษาขึ้น 75% ก็ เลยครับผม ก็คือเยอะมากนะฮะ เห็นไหม แต่การทำชำนาญธาตุมันสูงก็ตึงเหมือนกันนะอันนี้แล้วแต่ต้องรอดูนะครับผมว่ามันจะปั้นยังไงถึงดีที่สุดสำหรับตัวน้องนะจะต้องให้เวลากันหน่อยนะครับผมรอดูหลายๆช่องนะช่องผมก็ได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 25% ของชำนาญธาตุครับผมนะ อันนี้เราไม่ต้องงงกันเนาะแค่เป็นเปอร์เซ็นต์เอง100ชำนาญธาตุ ก็เอามาแค่ 25% ของอันนั้นก็คือเพิ่มมาแค่ 25ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ อันนี้เขาเรียก passive ติดตัวเนาะก็น่าจะเป็นการเมื่อทำคำขอของทำคำสำรวจอันนี้คือปล่อยน้องออกไปหาอาหารนะโอเคครับผมเดี๋ยวจะให้ดู ทางด้านการเล่นของน้องกับ comp อายาโตะนะฮะซึ่ง comp ที่ผมจะเล่นก็เดี๋ยวทุกท่านจะเห็นหลังจากนี้ครับผม แล้วก็ดูพิจารณานะว่าน้องเก่งขนาดไหนครับผมแต่อย่าไปดูที่ damage น้องนะฮะ damage น้องค่อนข้างต่ำนะครับผมอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วก็เอาคลิปสอดแทรกให้ดู ในต้นคลิปครับผมโอเคเราไปดูเลยครับผม
渚の凛、邪魔をするな。
身の程。
付き合ってな。
総流水泳。
おとなしくしな。渚の凛。
三尺の秋水。
一個先。
剣によ。
厄払い。マッチョ。
よっ。
形態、安全距離確認。邪魔をするな。
命に応えよ。
安らかに。
しっかり立ってな。
犬猿よ。
邪魔をするな。
そういう水泳身の程を知よ。
肉力投資。渚の凛。
kamisatoayaka。水遊。
やっぱり私を怒らせて。
犬猿よ。
られたいの。しっかり立ってな。やっぱり。待て。
เป็นยังไงบ้างครับ ก็ส่วนตัวนี่ผมคิดว่าตัวละครน้องเล่นสนุกดีนะฮะ เป็นการแปะธาตุมันดี คือเล่นกับตัวธาตุนั้นอ่ะโคตรแจ๋วนะฮะ ด้วยความว่าไอดีหลักผมเนี่ยก็จะเล่น kokomi บวกไรเดนบวก yaemiko เลยฮะ feel ก็ประมาณนั้นเลยนะ เล่นชาร์จด้วยฟันรัวๆอย่างเงี้ย นี่ต้องถอดหน้ากากมามีขี้เกียจ ก็หลักๆก็ประมาณนี้ครับผมได้นี้ทำได้ก็ ไม่สูงครับผมแต่ฮิวดีครับผม รักษาตัวหลักละครหลักของเราได้ดีมากครับผมแล้วก็ ฝากไว้เหมือนเดิมนะฮะการที่จะเปลี่ยนน้องออกมาเล่นนะฮะต้องดูจังหวะมอนดีๆนะไม่งั้นหนึ่งฮิตตายทันทีนะครับผมเพราะน้องอ่ะเป็นตัวละครที่เลือดแทบจะโลตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เอาน้องมาฮิวเอ้ยน้องไม่ค่อยได้ฮิวตัวเองนะครับผม น้องมาแต่ฮิวเพื่อนอย่างเดียวโอเคฮะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามครับผมกดแชร์ให้ด้วยก็จะดีใจมากครับผม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อ รับการแจ้งคลิปต่อไป live stream ครั้งต่อไปครับผมเดี๋ยวเดือนหน้าจะกลับมา live stream เต็มตัวเหมือนช่วง หลายๆเดือนก่อนหน้านี้นะครับผมเพราะว่า <laughs> ติดตรงที่การ์ดจอผมอ่ะมันสภาพมันไม่ไหวนะฮะก็เลยแบบ ไม่ค่อยอยาก stream บ่อยนะครับผมมัน คนดู stream ผมก็จะรู้แหละว่ามัน lag มาก มันหน่วงสุดๆเลยครับผมซึ่งหน้าจอผมก็หน่วงสุดๆเหมือนกัน โอเคครับผมขอจากเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ